ເຮົາກໍຈະໄປຊົມຄລິບ ກໍຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນພ້ອມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າສ້າງຄລິບຕໍ່ໆໄປ.
ເອົາ ສະບາຍດີໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນ ພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າອ້າຍສົມ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກິນເຂົ້າແລງພ້ອມກັນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ມີອ້ອມขี้เหล็ก ຖ້ວຍໃຫຍ່ໆ ແລ້ວກະຊຸບຜັກລວມມິດ ມີດອກມັນຕົ້ນ ແລ້ວກະຜັກອີ່ຫຍັງເກາະ ດອກแคขาว แล้วก็หมักถั่ว แล้วก็ โอ้ ผักอิหยังได้บุพี่น้องเอ้ย ผักกูด หลายแนวหลายอย่าง ซุปรวมมิตร แล้วก็ปิ้งปลา ปิ้งปลาบู่พี่น้องเอ้ย เห็นเห็นเขาเจ้ามาขายก็เลยว่าซื้อ ซาวพันกีบ ประมาณกิโลหนึ่งพี่น้อง กับข้าวเหนียวร้อนๆ ติบใหญ่ๆคือเก่า เอามากินข้าวพร้อมกันพี่น้อง อ้าว กินกันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แปลงกล้องก่อน ย้านพี่น้องบ่เห็น ปึ๊บ ติบข้าวใหญ่ๆ ไว้ลุ่มพี่น้องพี่น้องเนาะ ติบข้าวนี่ไว้ลุ่มก็ได้ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง มื้อนี้บ่มีผักกำ เรามีซุปผักแล้วเนาะ เอา เอาอ้อมขี้เหล็กก่อน อ้อมมุ่นขนาดพี่น้องเอ้ย เปื่อยขนาด นั่น บ่เคี้ยว อืม ขมอำลำ บ่วงงัดโลดพี่น้องเอ้ย อ้อมใส่หนัง อ้อมใส่หนังเค็ม มื้อนี้เรามีสามเมนู อืม อืม ซุปผักกะแซ่บ ซุปผักก้านจองแหน่ ดอกมันต้นแหน่ แล้วก็หอมเปรย์แหน่ ดอกแคขาวแหน่ หลายอย่างพี่น้องเอ้ย หลายอย่าง ซุปใส่กันแซ่บ อืม ย่างไก่เพิ่นบอกพี่น้อง บ่วงสดเอาเลยพี่น้องจั่งคัก คำเข้าตุ้ยลงไป อืม ขมอำลำคักตัวละ อืม ปิ้งปลา ซี้นขาวต้องบ่งพี่น้องปลา ซุปผัก อืม ซุปผักก็แซ่บใส่ผักนอกได้นี่ โอ้ หลายผักอยู่เลยพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอกาสหน้าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผักกันจองนี่ก็ขมอำลำนิดหนึ่งแหละพี่น้อง พอดีแซ่บ อ้อมขี้เหล็กใส่หนังใส่ผัก ขี้หูดเด้ ใส่ข่าเด้ อืมหอมขมอำลำ อ่าข้าวใส่ลงไปเลยสดเลยพี่น้องเลย มันใบอ่อนหลาย ต้มเปื่อยๆพวก เป็นตัวเลย สองขั้นตอนหนักพี่น้องเลย อืมกลมครับ แซ่บ อืมข้าว ข้าวพี่น้อง ปลานี่ซีนข้าวต้องบ่งพี่น้อง ซุปผัก แซ่บเบิดพี่น้องระหว่างเมนูนี้กับเมนูนี้ แซ่บเข้ากันล้ำๆอันนี้ก็ขมขมผักกาดจอก เข้าคำง่ายๆอืมใส่ลงไป ຊີ້ນປານີ້ຂາວຕ້ອງບົງພີ່ນ້ອງເອີຍ ອືມ ຄັກສຸດ ອືມ ຍຳໜັງໃສ່ກຶບກຶບກຶບເລີຍພີ່ນ້ອງ ອ່າ ເຂົ້າຕຸຍລົງໄປ ເນີ້ຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ້ຽວໄປເລີຍບໍ່ເຫັນເນາະຄຳເຂົ້າ ອືມ ແຊບ ອືມ ຫອມເດ້ນະປີ້ງປານີ້ພີ່ນ້ອງ ປີ້ງໃໝ່ໆຮ້ອນໆ ແຊບ.
อืม ว่าจะเอาให้มันเบิดพี่น้องเมนู มาลุ้นนำกัน เบิดบ่ อืม อ้อมขี้เหล็กก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้อพี่น้อง คิดอยากก็เลยว่าเฮ็ดลองเบิ่ง บ่ถ่ายตอนบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง ติดภารกิจหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไว้โอกาสหน้าเนาะ ข้างนอกฝนตกพี่น้อง ฝนไล่ ฝนไล่แบะ เออมันละจักไปทางใดหมด อืมว่าจะมันให้มันเบิดพี่น้องเลย บ่เบิดแล้วเต็มถ้วย แซ่บพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะ